สวัสดีอีกครั้งหนึงนะครับ ผมนายชาตรี นำหอมนะครับนายกเทศมนตรีตำบลดอนเจดีย์นะครับ ในวันนี้ก็รู้สึกดีใจนะครับที่เราจะได้ มานำเสนอแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดกาญจนบุรีอีกแหล่งหนึ่งนะครับ ซึ่งสถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่ประวัติศาสตร์นะครับ ซึ่งเกิดมา 400 กว่าปีนะครับ 430 ปีนะครับ ที่ตรงนี้คือเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ถ้า ได้เข้ามาณที่แห่งนี้แล้วท่านจะได้สัมผัสถึงความเป็นไทยๆนะครับตรงนี้คืออากาศเย็นร่มรื่น แล้วก็ที่สำคัญนะครับในตรงนี้เรามีพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ ซึ่งณที่แห่งนี้นะครับทางประวัติศาสตร์ได้ เขียนไว้แล้วก็ได้บันทึกไว้ เราก็คิดว่าน่าจะนะครับน่าจะเป็นสถานที่ที่จะทำยุทธหัตถีระหว่าง สมเด็จพระนเรศวรมหาราชกับมหาอุปราชานะ
อันนี้เป็นปืนใหญ่ขนาดเล็กนะคะ ที่ไว้ใช้ยิงบนหลังช้างศึกนะ และก็นะคะในส่วนตู้ถัดมานะคะ จะเป็นอิฐนะคะหลายชิ้นที่สำคัญนะคะ มาจากวัดบ้านน้อย รวมทั้งใบเสมานะคะ ตู้ด้านนี้ด้วยนะคะ และส่วนตู้ทั้งสองอันนี้นะคะ ก็จะเป็นตู้แรกจะเป็นโบราณวัตถุนะคะ ที่เราขุดพบเจอนะคะ บริเวณใกล้เคียงกับพระเจดีย์ยุทธหัตถี ตู้แรกจะเป็นศิลปะของทางพม่านะคะ ตู้ถัดมาจะเป็นของทางไทยเรานะคะ จะเห็นศิลปะอันความที่อ่อนช้อย ส่วนตราตราวุธนะคะ ที่จริงเราเจอเยอะมากนะคะ ก็จะอยู่ในพานนี้นะคะ ส่วนที่สมบูรณ์มากๆนะคะ ก็จะนะคะมาอยู่ตรงนี้เลย เข้าด้ามเข้าฝักใหม่นะคะ
อืม
จะอยู่ในตู้นี้เลยนะคะ
นี่คือของแท้สมัยสมเด็จพระนเรศวรเลย
ใช่เลยค่ะ ใช่ค่ะ มีความสมบูรณ์นะคะ
อืม
และก็เขาก็มาเข้าด้ามเข้าฝักให้ใหม่นะคะ ในส่วนจริงๆแล้วเราจะยังมีอีกที่น่าสนใจมากเลยนะคะ มีทั้งโครงกระดูกนะคะ ช้าง แล้วก็ยังมีนะคะ ถ้าเราสงสัยนะคะ โครงกระดูกตรงนี้แล้วเนี่ย ยังมีในส่วนของพระเจดีย์ยุทธหัตถีด้านล่างนะคะ
สายมูนะครับสายมูถ้ามาตรงนี้แล้วลองดูครับมากราบไหว้สักการะท่าน ท่านก็จะได้เจอแต่สิ่งที่ดีๆ สมหวังอย่างที่ท่านตั้งใจ และที่สำคัญนะครับ เราจะได้ ระลึกถึงนะครับ บรรพชนของเราที่ได้ ต่อสู้นะครับ เพื่อแผ่นดินของเราให้อยู่ทุกวันนี้นะครับ ถ้าเราไม่ได้ บรรพบุรุษที่เก่งกล้าสามารถเราคงไม่เป็นประเทศไทยณวันนี้นะครับ
นะคะนอกจากนะคะในส่วนตรงนี้แล้วนะคะ เรายังมีโบราณสถานนะคะ ที่สำคัญและก็น่าท่องเที่ยวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพระเจดีย์ยุทธหัตถีนะคะ และก็ในส่วนขุมพระปาง และก็ไม่ใกล้ไม่ไกลจากเรานะคะ เรามีวัดบ้านน้อยนะคะที่เป็นกุญแจสำคัญนะคะ ในส่วนสำคัญในเรื่องของ ตอนที่พระองค์ท่านนะคะ ยกทัพมาที่นี่นะคะ อยากจะแนะนำนะคะให้ทุกๆคนนะคะเข้ามาเที่ยวนะคะที่นพคุณได้มาเที่ยวครบกันหรือยังคะ
ครับผมก็นพคุณก็เป็นนักร้องนักแต่งเพลงเนาะ
ค่ะ
บ้านก็อยู่ไม่ไกลจากที่นี่ห่างจากที่นี่ประมาณสัก20 กิโล บ้านอยู่ตรงเส้นดงหลัง พอดีวันนี้มอเตอร์เวย์เมืองกาญนะเพิ่งเปิดวิ่งเป็นวันแรก นะ วันนี้วันที่ 28 นะครับก็ ผมก็เลยถือโอกาสวิ่งมาแล้วก็เราได้ทำเพลงเกี่ยวกับ มอเตอร์เวย์จังหวัดกาญจนบุรีไว้ด้วยก็เลยมาคุยกับท่านนายกคุยกับน้องว่าเดี๋ยวเราจะมีโอกาสได้แต่งเพลงพื้นที่นี้ ที่เป็น ลักษณะ สายมูนะสายมูแล้วก็สังเกตจากผู้ที่มากราบไหว้เนี่ยคงจะมาขอพรแล้วก็น่าจะ มีอะไรดีๆกลับไปแล้วก็ถึงกลับมานะท่านนายก
วันนี้น้องคุณมาก็ฟังนิดนึงนะครับแต่งเพลงให้ครับสถานที่นิดนึงซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเราคิดว่าในอนาคตนะครับอีกไม่ช้านานเนี่ยน่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ต้นๆของจังหวัดกาญจนบุรีของเราซึ่งตรงนี้เราเองเนี่ยผมอยู่ตรงนี้นะครับเป็นนายกเทศมนตรีตรงนี้ผมพยายามที่จะผลักดันนะครับให้
ครับ ใช่ครับ
สถานที่ตรงนี้ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งหนึ่งของจังหวัดกาญจนบุรีและอีกเป็นแห่งหนึ่งของประเทศไทยนะครับตรงนี้ก็ขอฝากไว้นะครับท่านผู้ชม
ถ้าใครมาเที่ยวที่นี่นะคะออยก็จะ
ครับ
เรียกว่าคอยดูแลนะคะต้อนรับนะคะเป็นส่วนหน้าเลยก็คอยดูแลแล้วก็บรรยายนะคะถ้าใครต้องการที่จะ ทำสายมูนะคะเราก็จะ ถ้าไม่สะดวกอะไรเนี่ยสามารถแจ้งได้นะ
ทีนี้เราต้องพูดไหมว่า ธูปเทียนแล้วแต่ศรัทธาเนอะต้องบอกไว้เลยนะ
อ๋อในส่วนตรงนี้นะครับก็คือในการสักการะเนี่ยคุณไม่มีเงินธูปเทียนเราก็มีบริการให้ตลอด
อ่
ใช่
เว
าใช่
ค่ะ
ลาอยู่แล้วนะครับ
เน้นเลยเน้นเลย
ใช่
เราไม่เน้นว่าจะต้องอะไรยังไงหรือว่า
อ่า
ผู้คนที่จะเที่ยวเป็นกลุ่มเป็นก้อนมากันที10 คัน20 คันหรือ100 คันเป็นเราก็มีสถานที่จอดรถแล้วก็พักผ่อนมานั่งกินข้าวที่นี่ได้สถานที่อย่างนี้เราไม่ได้
อ่า ใช่
เสียเงินหรือประการใดเราสามารถเป็นแหล่งพัก
ครับ
ก่อนที่จะเดินทางต่อไปในการท่องเที่ยวในจังหวัดกาญ
ใช่
ก็คือขอให้นึกถึงตรงนี้นะครับในการที่จะมาจอดพักแวะกินข้าวกินน้ำหรือเราจะห่อข้าวมาจากบ้านหรือทำอะไรกินตรงนี้เรายินดีนะครับยินดีให้ทุกท่านเนี่ยได้เป็นจุดพักพิงนะครับเป็นจุดพักรถซึ่งเราสามารถที่จะรองรับรถได้เป็นร้อยคันนะครับตรงนี้
ใช่ ครับไม่มีเวลากำหนดด้วยนะ
ไม่มีเวลากำหนดครับ
สามารถมาจอดได้เลยแล้วก็
จอดได้ทั้งคืนนะครับตรงนี้เรากลางคืนเราก็จะมียามให้เฝ้านะครับซึ่งตรงนี้ทางเทศบาลเองเนี่ยก็จะมีงบประมาณในการที่จะดูแลในการทำความสะอาดหรือจะมียามเฝ้ากลางคืนให้นะครับตรงนี้ก็ขอเชิญชวนนะครับที่มาเที่ยวจังหวัดกาญแล้วเนี่ยอยากจะให้นึกถึงที่ตรงนี้มาเพื่อเป็นที่พักผ่อนพักรถพักใจหรือพัก
ครับ ใช่ครับผมครับ ครับ
ทานอาหารทานข้าวนะครับแล้วก็ได้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของเราคือพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับตรงนี้
ครับ
สำหรับวันนี้นะคะทางพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะก็ต้องขอขอบคุณท่านนายกชาตรี เนียมหอมนะคะ คุณนพคุณอรุณรุ่งนะคะนักร้ นักแต่งเพลงนะคะ